สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็มีฟืมงามๆมาให้ทุกท่านทุกคนได้ชมเด้อค่ะ ฟืมทอผ้าไหมขนาด 45 ลบยาว102เซนเป็นฟืมสองตะกอค่ะงามๆค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะสำหรับฟืมทอผ้าไหมสองตะกอ 45 ลบยาว102เซนค่ะงามๆค่ะ ชมเลยจ้า 45 ลบยาว102เซน เป็นฟืมสองตะกอสำหรับทอผ้าไหมเด้อค่ะ งามๆเลยจ้า นอกจาก 45 ลบ 40 42 45 ก็มีสินค้าเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจขนาดใดก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้จ้า 45 ลบยาว102เซนจ้า ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะ